การใช้งานเครื่องชาร์จถ่าน การชาร์จแบ่งออกเป็นสามประเภท การชาร์จแบบที่หนึ่ง การชาร์จเร็ว ถ่านที่ใช้ควรมีความจุอย่างน้อย สองพัน มิลลิแอมป์ วิธีการชาร์จ เสียบปลั๊กไฟเข้ากับแท่นชาร์จ ใส่ถ่านลงที่เครื่องชาร์จเริ่มจากตำแหน่งซ้ายสุด การชาร์จแบบนี้จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อถ่านก้อนใดก้อนหนึ่งชาร์จเสร็จแล้วจะขึ้นคำว่า Done ที่ก้อนนั้น การชาร์จแบบที่สอง เป็นการชาร์จแบบชาร์จช้าหรือ Soft Mode สามารถใช้ได้กับถ่านที่มีความจุแตกต่างกัน วิธีการใช้งาน เสียบปลั๊กไฟเข้ากับเครื่องชาร์จ ใส่ถ่านลงไปหนึ่งก้อนที่ด้านซ้ายสุด กดปุ่ม Soft จนหน้าจอขึ้น Soft Charging จึงใส่ถ่านก้อนที่เหลือตามลงไป การชาร์จจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เมื่อถ่านก้อนไหนเสร็จชาร์จเสร็จแล้วก็จะขึ้นคำว่า Done ที่ก้อนนั้น การชาร์จแบบที่สาม การชาร์จแบบคายประจุหรือ Condition Mode จะทำการชาร์จถ่านจนเต็มและคายประจุออกมา และชาร์จใหม่อีกครั้งจนเต็ม วิธีการเสียบปลั๊กไฟเข้ากับเครื่องชาร์จ ใส่ถ่านลงไปหนึ่งก้อนที่เครื่องชาร์จ ที่ด้านซ้ายสุดและกดปุ่มลูกศรวงกลมจนหน้าจอขึ้น Condition จึงทำการใส่ถ่านก้อนที่เหลือลงไปทั้งหมด กระบวนการชาร์จนี้จะใช้เวลาประมาณ สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อกระบวนการชาร์จเสร็จสิ้นแล้วจะขึ้นคำว่า Done ที่ถ่านทุกก้อน